เสียงจากสวนจันทร์วันละ 5 นาทีวันอังคารที่ 28 มกราคม พุทธศักราช 2568 ยังอยู่รับใช้หลวงพี่พระครู ที่วัดนาใหญ่ ตำบลนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ภูมิสถานบ้านเกิดของตัวเอง 2 คืนที่แล้ว ไปอยู่เป็นเพื่อนลุงบุญนาค ประธานอุปถัมภ์มูลนิธิสื่อตะวัน พี่ชายคนโต ซึ่งเป็นบุพการีที่ใกล้ชิดที่สุด ถัดจากสังพ่อแม่บังเกิดเกล้าปู่โปรย่านาดี ที่ล่วงลับไปแล้วทั้งสองคน จึงเท่ากับลุงบุญนาค ซึ่งเป็นพี่ชายคนโตที่มีส่วนในการเลี้ยงน้องมากที่สุด ถัดมาจากพ่อแม่ แกก็จึงเท่ากับเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ที่ยังเหลืออยู่ของหลวงแอแล ครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์มหาอำนวย หรือนายตะวันนี้ วันนี้ก็อาจจะปิดงานการรับใช้หลวงพี่พระครูทุกอย่างได้ ถ้าไม่มีอะไร พรุ่งนี้ก็จะกลับสวนจันทร์ปทุมธานี เพื่อที่จะได้ไปหยิบงานที่ค้างเอาไว้ มาทำต่อไปให้เรียบร้อย ตอนต้นเดือนถัดไปคือเดือนกุมภาพันธ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโพธิ์ทอง จองคิวเอาไว้ให้ไปรับใช้ที่วัดจันทร์ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง อีกอย่างน้อย 1 สัปดาห์ ถ้าไม่เสร็จก็ 2 สัปดาห์ ซึ่งทำให้เวลามันคาบเกี่ยวหรือมาตรงกันกับงานสำคัญของวัดนาใหญ่ หลวงพี่พระครูนี้เหมือนกัน คือวันที่ 8 วันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่วัดนาใหญ่นี้มีงานประจำปีและพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด รูปเหมือนของพระเถราจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคโบราณ ประดิษฐานบนองค์พระเจดีย์ศรีมงคลเขต ซึ่งนายตะวันก็ไม่น่าจะพลาด เอาวันถัดไปคือมี2 วัน วันแรกก็อัญเชิญพระพุทธรูปและรูปเหมือนของพระเถราจารย์ ส่วนวันที่2ก็อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นบรรจุบนพระเจดีย์ นี่คือพระเจดีย์องค์นี้ ทีนี้พอดี พอรับปากพระผู้ใหญ่เอาไว้ตรงกันอย่างนั้นก็เป็นอันที่นายตะวันก็คงไม่ได้มาร่วมงาน ซึ่งก็เป็นไปตามสังขารด้วย <laughs> ในปัจจุบันนี้งานพิธีกรรมงานที่มีผู้คนมาชุมนุมกันมากๆ หากเข้าไปร่วมงานแล้ว หลังจากนั้นก็มักจะมีอันเจ็บไข้ได้ป่วยไปตามสุขภาพ ก็เลยตามเหตุปัจจัยครับ